มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อื
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ
แค่สิบเม็ดหายเลย
ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่านะคะ
แต่ก่อนเก้าเก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
ค่ะ
ลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ทรมานมาก เวียนหัวหน้ามืดน้ำในหูไม่เท่ากันนอนก็นอนไม่ได้ต้องนั่งหลับบางทีแม่วูบลงไปลงข้างล่างทรมานมากเป็นตัวเนี้ยมันเหมือนกับกงจักรอยู่ในหัวเราอะเวียนหัวแล้วข้าวอะไรก็ทานไม่รู้เรื่องนะทานไม่ได้ทรมานมากจะไม่ทรมานไงล่ะแล้วเวลานอนอะเอาหัวอย่างเงี้ยเอามือสองมือเนี่ยบีบอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเอ็นเอ็นถ้ามันเวียนลุกขึ้น ถ้ามันเวียนลุกขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะเกิดมาอายุหกสิบห้าแล้วมึงจะเป็นนี่หมอตรวจว่าน้ำในหูไม่เท่ากันแม่ก็ตะเวนกินยามาทั่วแต่มันไม่หายยานี่เป็นตะกร้าแล้วอยู่ในบ้านคิดมากแล้วตัวเองไม่สบายจะทำยังไงให้หายเนาะชีวิตเราจะได้ทำมาหากินได้สะดวกสบายบางทีแม่วูบลงไปลงข้างล่างลูกค้ามาดึงขึ้นป้าเป็นไรป้าเป็นไรแม่ก็ มานั่งเล่นโทรศัพท์เลื่อนไปเจอยาตัวนี้มั่นใจยาตัวนี้สั่งเลยอยากกินให้ร่างกายมันหายต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวพอทานแล้วก็หายอ่ะแค่สิบเม็ดหายเลย
แค่สิบเม็ดเองเหรอครับ
แค่สิบเม็ด
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็หงิกงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแล้วเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่ปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุทรมานมากเป็นมาตั้งแต่ปีสี่สามหมอ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเป็น เป็น ค่ะ
ไม่ว่าแต่คลินิกโรงพยาบาลไม่ไปหมดแล้วก็ยาอันไหนดีแม่ฟังแม่รีบก่อนเขาเลยทานปุ๊บพอหมดฤทธิ์ยาเหมือนเดิม
ค่ะ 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 ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
หายไปเลย
ครั้งแรกที่แม่ทาน
ค่ะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อื
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับคุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห
ปวดหัว ปวดหัวหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือหือ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หายผมวูบลงไปเลยเด็กเป็นมาประมาณหกเดือนจ้ะไปขายไอ้ลอตเตอรี่นะไปแป๊บเดียวแดดมันร้อนก็ปวดหัวตาลายนะไปไม่ได้ละต้องกลับมานอนน่ะเพราะว่าเราไปต่อไม่ได้
อืม อือหือ
มันปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัวมึนครั้งหนึ่งในห้องน้ำครับผมวูบลงไปเลยเด็ก เข้าห้องน้ำวูบไปไม่รู้ตัวเลยหมอบอกว่าเกร็งเกินไป
อืม
ไปฉีดยามันก็ไม่หายแล้วลองกินตัวนี้ดูปรึกษาแฟนสองครั้งนะปรึกษาให้แฟนสั่งซื้อให้เขาแผงที่สองน่ะดีขึ้นเลยแดดร้อนขี่รถไปขายลอตเตอรี่ก็สบายเลยมันจะไม่ปวดหัวเลยไปไหนมันก็สบายไม่ปวดเลยเด็กก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม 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 อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะเมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผม
ค่ะ
ไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน เค โอ เนี่ยครับผมรู้สึกว่าดีเรื่องจริงเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งงานผมไม่เสียตังค์สามพันสี่พันสั่งกินเลย
ใช่ ถูก
บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอดอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลยแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลยเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติการทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะหมอต้อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อืม
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกันทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินเพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ในเค
อืมค่ะ
โอ เนี่ยมีครบเลยมันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงแต่ก่อนที่จะมาทาน
อ ม
เค โอ เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้วแต่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
หลังจากที่เจอ เค โอ ดีขึ้นยังไงคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อ อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ ทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็
ปกติเลย
ใช่มีมีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว
แล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อ
ปกืติไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานนั่งสารไง
ม ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็นเงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
อา โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อืม อา
มันมันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเราต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ นี่นะคะ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม เอช ดี แอล หรือไขมันดี ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ